สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องจุ่ม babytree อีกแล้วนะครับ นี่ครั้งที่แล้วเราเปิดเราได้ตัวนี้นะครับรอบนี้เรามาเปิดกันนะ
น้องอยากได้ตัวไหน
อ่ะน้องเจไดอยากได้ตัวไหนครับชี้นี่น้องเจไดอยากได้ตัวนี้กับตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
หันมาทางกล้องนี่ลูก
กับตัวนี้ครับ
กับตัวนี้อ้าวน้องอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้ครับ จะมาเปิดกันอ้าวน้องเจไดฉีกฉีกเลย
ชี้เลย ไปแล้ว
เอาอันนี้ออกแล้วมา
มาเลยค่ะ มาดูกันครับ
ออกแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นี่แล้ว
เดี๋ยวนะอ่ะจะดูการ์ดนะเราขอบีบบีบบีบไปก่อนให้จะดูการ์ดก่อนห้ามออกห้ามให้ออก
เฮ้ยตัวเดิมเหมือนกันสองอัน
ไหนดูสิลูก
นี่
แม่ตัวเดิมเหมือนกันสองอัน
<laughs> มีการ์ดสองอันเลยเหรอ
ใช่ลองบีบบีบก่อนนะเอาจะฉีกแล้วนะ
เลย
นี่ยกจะฉีกแล้วนะ
ได้ไหมพี่ตีอันนี้เลย
เฮ้ย
ปื๊ด ได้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 
นี่จิ้งจอก
เฮ้ย
ไอตาเกิดด้วย
ไหนตายังไง
นี่รอบนี้ตานี้นะครับ
อุ้ย
รอบนี้
แล้วไหนอันเดิมของพี่อะ
อันเดิม
เอามาดูกล้องลูก
ไหนสองอัน
แต่อันนี้มันจะมีแก้มเหมือนนี้
เอ้ย
ตามันนี่ได้ไหมขยับตาได้ไหมน่ะ
หมายตากบ
อันนี้ตาเป็นลูกแก้วนะครับนี่เป็นตาลูกแก้วขยับไม่ได้
ไหนเอามาดูสิ เอ้
ตาของพี่มังอ่ะ
ย
ไม่เดี๋ยวตาของพี่มังมันขยับได้
โอเค
นี่แล้วนี่คือมีสองอันเลย
มันขยับได้